เรื่องย่อละคร ตะวันตัดบูรพา ตะวันฉายและบูรพา สองพี่น้อง เติบโตในครอบครัวตำรวจ ซึ่งมีจ่าเวศเป็นหัวหน้าครอบครัว พวกเขาทั้งสองคนแตกต่างกันทั้งอุปนิสัยและความคิด ตะวันฉายนั้นเถรตรง ยึดมั่นในกฎเกณฑ์ความถูกต้องเช่นเดียวกับพ่อ แต่บูรพานั้นเป็นคนช่างฝันเหมือนกับผกาผู้เป็นแม่ ในที่สุด จุดเปลี่ยนของครอบครัวก็เกิดขึ้น เมื่อตะวันฉายเกิดไปรู้เห็นการฆาตกรรมของผู้มีอิทธิพล และได้เป็นพยานชี้ตัวคนร้าย โดยไม่สนใจคำเตือนของบูรพา ทำให้พรรคพวกของผู้ต้องหาผูกใจเจ็บ หวนมาแก้แค้นตะวันฉายในวันเกิดของจ่าเวศ จนทำให้จ่าเวศต้องกลายเป็นคนพิการ ในขณะที่ผกาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที ด้วยความโกรธแค้น บูรพาจึงบุกไปล้างแค้นกลุ่มผู้มีอิทธิพล กระทั่งพลั้งมือสังหารหัวโจกตาย เพราะกลัวจะต้องรับโทษ บูรพาจึงขอร้องให้ตะวันฉายพาเขาหลบหนี แต่ตะวันฉายกลับบอกให้บูรพายอมมอบตัว เพราะเขาคิดว่ากฎหมายจะต้องให้ความยุติธรรม แต่รูปคดีกลับไม่เป็นไปตามคาด เมื่อมีการใช้เส้นสาย เลยเป็นเหตุทำให้บูรพาถูกจำคุก เพราะแรงกดดันต่างๆ บีบให้บูรพาชิงชังในตัวพี่ชาย จนกลายเป็นความแค้น และจุดแตกหักระหว่างพี่น้องไปในที่สุด วันเวลาผ่านไป ตะวันฉายมุ่งมั่นที่จะรื้อฟื้นความยุติธรรมของกฎหมาย จึงตัดสินใจสอบเป็นนายตำรวจ ส่วนชีวิตบูรพาที่อยู่ในคุก แตกต่างกับตะวันฉายอย่างสิ้นเชิง ที่นี่ทำให้บูรพาได้รู้จักกับเคียง หนึ่งในสมาชิกแก๊งมังกรแดง เป็นผู้ที่ถ่ายทอดวิชาป้องกันตัวให้กับบูรพา เมื่อถึงวันพ้นโทษ บูรพาเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยตัดสินใจทำงานในผับของเสี่ยเจริญ เจ้าพ่อแก๊งมังกรแดง บูรพาถูกข่มเหงจากชัดชัย หลานชายของเสี่ยเจริญ ซึ่งไม่ถูกชะตากับบูรพาตั้งแต่แรกเห็น แต่สิ่งดีๆเพียงสิ่งเดียวที่บูรพาได้เจอนับตั้งแต่ออกจากคุก คือการได้รู้จักธิชา จิตรกรสาวสวย ตะวันฉายรู้ว่าธิชาสนิทสนมกับบูรพา ตะวันฉายจึงต้องถามข่าวคราวของบูรพาจากเธอ จนตะวันฉายสนิทกับธิชา และเริ่มรู้สึกหลงรักเธอ ซึ่งในเวลาเดียวกัน โจ เด็กส่งยาที่ทำหน้าที่เป็นสายตำรวจ ก็เริ่มรู้สึกชอบพอตะวันฉายมากขึ้นทีละนิด ด้านบูรพา ความซื่อตรงและไม่สอพลอของเขาทำให้เสี่ยเจริญวางใจ เลื่อนชั้นขึ้นมาเรื่อยๆ ชัดชัยไม่พอใจที่เสี่ยเจริญให้บูรพาทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ด เลยคิดวางแผนกำจัดบูรพา จังหวะนั้นเอง ทัศน์ มือขวาของท่านรองบารมี รองหัวหน้าพรรคการเมือง และอีกด้านหนึ่งเป็นเอเย่นค้ายาอันดับหนึ่ง ที่ต้องการกำจัดเสี่ยเจริญ เพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจค้ายา ทัศน์ได้บอกเบาะแสกับตะวันฉายว่าเสี่ยเจริญมีการนำเข้ายาครั้งใหญ่ แต่การบอกเบาะแสของทัศน์ครั้งนี้ เพราะหวังยืมมือตะวันฉาย สกัดกั้นการขยายอำนาจของเสี่ยเจริญ ตะวันฉายรีบไปเตือนบูรพาให้ทราบถึงการบุกจับผู้ค้ายาที่จุดนัดพบของเสี่ยเจริญ เพราะไม่ต้องการให้บูรพาเข้าร่วมวง แต่บูรพายืนยันจะไป เสี่ยเจริญรู้เรื่องที่ตำรวจวางแผนบุกจับกุม จึงเปลี่ยนสถานที่ใหม่ แต่ก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการซุ่มยิงของฝ่ายทัศน์ และครั้งนั้นเองทำให้หัวจักรเอเย่นค้ายารายใหญ่สิ้นอำนาจลง หลังจากเหตุการณ์นี้จบลง ทำให้บูรพาได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นมือขวาของเสี่ยเจริญ และหมู่เสือก็ได้รู้ความจริงเกี่ยวกับสายสัมพันธ์พี่น้องของตะวันฉายกับบูรพา หลังจากนั้น ตะวันฉายกับบูรพาก็ต้องเผชิญหน้ากันหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งการเผชิญหน้ากันแต่ละครั้งนั้น ได้สร้างบาดแผลรอยร้าวในใจระหว่างพี่น้องเพิ่มขึ้น ทั้งเรื่องงานและเรื่องความรัก ซึ่งทั้งคู่ต่างหลงรักทิชาเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตาม ฝ่ายตะวันฉายเองก็ไม่กล้าทำร้ายน้องชาย ส่วนบูรพาที่มีโอกาสฆ่าพี่ชายหลายครั้ง ก็ปล่อยโอกาสให้หลุดมือ และแอบช่วยเหลือตะวันฉายให้รอดจากความตายตลอด เลยทำให้เสี่ยเจริญสงสัยว่าบูรพาจะเป็นสายตำรวจ ขณะที่ชัดชัยก็จ้องจับผิดบูรพามาโดยตลอด ส่วนตะวันฉายก็ถูกสารวัตรเมธาตำหนิอยู่บ่อยๆ และเร่งให้ปิดคดีของเสี่ยเจริญโดยเร็ว เมื่อเสี่ยเจริญรู้ถึงความเคลื่อนไหวของรองบารมีที่วางแผนกำจัดตน ก็ยิ่งคิดจะขยายอำนาจโดยการผลิตยาขายเอง ผ่านนายทุนชาวญี่ปุ่น แต่แล้วทัศน์ก็รู้ความลับว่าตะวันฉายกับบูรพาทั้งคู่เป็นพี่น้องกัน จึงปล่อยข่าวจนเป็นเหตุทำให้ตะวันฉายถูกถอดจากกองปราบ และย้ายไปเป็นตำรวจท้องที่ ในขณะที่บูรพาก็ถูกชัดชัยจับไปพร้อมกับทิชาเพื่อฆ่าทิ้ง แต่วันนั้นเอง เคียงได้รับนิรโทษกรรมออกมาจากคุก ตามมาช่วยชีวิตบูรพาไว้ทัน ในที่สุด อำนาจของชัดชัยก็เริ่มหมดไป เมื่อไม่มีอำนาจในมือ ชัดชัยจึงวางแผนหักหลังเสี่ยเจริญ โดยร่วมมือกับทัศน์และเจิมฉัตร ภรรยาเก็บของเสี่ยเจริญ ผู้มีนิสัยเหมือนงูพิษลิ้นสองแฉก จากนั้นชัดชัยก็ลงมือฆ่าเสี่ยเจริญจนสำเร็จ ชัดชัยพยายามหนีการตามล่าของเคียงกับบูรพา แต่เพราะชัดชัยกุมความลับเรื่องการทำธุรกิจค้ายาไว้ทั้งหมด เลยทำให้รองบารมีต้องสั่งทัศน์ตามเก็บชัดชัย เพราะกลัวว่าความลับจะรั่วไหลจากปากของชัดชัย ทัศน์จึงตามเก็บชัดชัย แต่ชัดชัยไม่ตาย จึงหาทางเอาชีวิตรอดด้วยการยอมเป็นพยานให้ตำรวจ และต่อรองกับกองปราบ ให้ตะวันฉายกลับไปทำงานได้อีกครั้ง เหตุการณ์นี้เองทำให้ทัศน์และบูรพาต้องตามล่าชัดชัย แต่ชัดชัยหนีการตามล่าของบูรพาและพวกได้ ชัดชัยถูกทัศน์และเจิมฉัตรร่วมมือกันตามล่าตัวอีกทางก่อนจะหายตัวไป ชัดชัยแอบทิ้งเบาะแสหลักฐานเอาผิดรองบารมีไว้ ทำให้บูรพาได้รู้เห็นหลักฐานที่กุมความลับการค้ายาเสพติดของรองบารมี ทัศน์ตามล่าบูรพาเพื่อกำจัดและแย่งหลักฐานชิ้นสำคัญคืนมา แต่สุดท้ายเสี้ยนหนามอย่างบูรพาก็ยังไม่ตาย เป็นเพราะตะวันฉายเข้ามาช่วยชีวิตบูรพาไว้ได้ทัน บูรพาหวังจะหนีไปต่างประเทศพร้อมทิชา แต่ไม่ทันการ ทัศน์ยกพวกตามมาทัน ก่อนที่บูรพากับทิชาจะหนีออกนอกประเทศ ซึ่งในขณะเดียวกัน ฝ่ายตำรวจก็สั่งจับตายบูรพา ความแค้นครั้งนี้ใกล้ถึงจุดจบ บูรพาจะอยู่หรือตาย ตะวันฉายจะเลือกน้องหรือความถูกต้อง ติดตามชมเรื่องราวความรักและความแค้นที่เป็นจุดแตกหักระหว่างพี่น้อง ได้ในละครตะวันตัดบูรพา